คนขับหนึ่งคน คนสตาร์ทหนึ่งคน อ่า
Nope.
พร้อมยัง ไป สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่โคราชนะครับ บ้านแฟน วันนี้อู๊ดจะพาไปเก็บดอกงิ้วนะครับ เพื่อมาทำข้าวซอยน้ำเงี้ยวนะครับ ที่โคราชเขาไม่ค่อยกินกันนะครับผม ไม่กินกันเลยแหละ แต่ว่าทางภาคเหนือเขาต้องการมาก เราก็เลยจะไปเก็บนะครับ เก็บแล้วก็มาแกะ เอาเฉพาะเกสรนะ เดี๋ยว เดี๋ยวลองไปดูว่าจะได้เยอะไหม เมื่อวานไปเก็บมาแล้วเที่ยวนึงแหละ เก็บมาได้ประมาณสอง สองสามถุงเล็กๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าจะได้เยอะไหมโคตรเจ๋งเลย คนสตาร์ทคน คนขับคนหนึ่ง คนขับสตาร์ทไม่ได้
วันนี้อากาศค่อนข้างร้อน ผมว่าคงเก็บได้แค่เพียงหนึ่งกระสอบปุ๋ย จุดเริ่มต้นของเราเป็นสองต้นข้างทาง ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากตัวหมู่บ้านมากนัก ซึ่งมีรถวิ่งผ่านอย่างรวดเร็ว จึงต้องระมัดระวังในการเก็บดอกงิ้วครับ
หึ
ทั้งนั้นเพิ่นไถกบแล้ว
แล้วเราสิได้หรือ
ไปพุ่นแล้วต้นใหญ่พุ่นแล้ว
ต้นใหญ่แน่นั่นน่ะ
เออ มันต้องไปพุ่นแล้วถ้าสั่นมันหลาย ให้รถเหยียบมันรถมันเหยียบแล้วเนาะ เอาไปกิน ทำหนมจีนน้ำเงี้ยว เออ แบบเหนือ ของเหนือ
นี่เด้แม่ดอกแห้งนี่เราก็เอาโลดหยัง
เอาอยู่ โอ้ยมากรอบเขาเสียงเนี่ยติดเดือดแห้งเลย กรอบเขาโคตรเลย มันบ่คือต้นของเขาเด้อันนี้มันอยู่เดือดเขา
หรือว่าจะไปสวนเนาะ
ดอกงิ้ว เป็นส่วนประกอบอาหารพื้นเมืองทางภาคเหนือ สามารถนำไปทำอาหารได้หลายอย่างเช่น
หรือว่าสวนเขาหลายกว่าวะ
ชุบแป้งทอด แกงแค ลวกจิ้มน้ำพริก และเมนูที่ทุกคนรู้จัก นั่นก็คือ ข้าวซอยน้ำเงี้ยว หนึ่งปีจะเก็บได้เพียงหนึ่งครั้ง ดอกงิ้วจะเบ่งบาน และร่วงหล่นในช่วงฤดูแล้งเท่านั้น ทางภาคเหนือนำไปขายสร้างรายได้ หนึ่งกิโลกรัม มีมูลค่า สองร้อยถึงสี่ร้อย บาท หากบางช่วงที่หายากราคาอาจสูงขึ้น หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท ต่อกิโลกรัมเลยครับ เรายังคงเดินหาต้นงิ้วเพื่อจะเอาดอกของมัน จนรอบหมู่บ้าน เพื่อจะให้บรรลุเป้าหมายที่เราวางไว้ คือต้องได้เต็มหนึ่งกระสอบปุ๋ย เราจึงจะกลับบ้านครับ
เออ เออ ไม่เฮ็ดรีสอร์ทอยู่นี่ก็ดีเด้อ
อันนี้เรามาอีกต้นหนึ่งแล้วต้นสุดท้าย
พี่วุฒิบ่รู้ว่ามีสวนอยู่นี่ ไปรู้มาก่อนหั่น
ต้นนี้ต้นไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าก็เยอะมากเลย
อันนี้มันประกอบปานที่เห็นด้วย มันประกอบปานไม่เห็น แล้วก็ดำ
มันไกลถนนมั้ง
มันเดือดโหด
มันร้อนแดด
มันห่อนค้อนกรีด มันห่อนค้อนกรีด
มันหันอายุจ้ะ
นี่อะไรวะ วงเงี้ยงหัวแห้งหัวดังปุ๊บ
พอตากแห้งแล้ว ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สามารถนำไปใส่ในข้าวซอยน้ำเงี้ยว แล้วรับประทานกันได้เลย